สายเลือดไทย อุตสาหกรรมก้าวล้ำนำใคร เติบโตยิ่งใหญ่ฝ่าฟันพ้นได้ ร่มเย็นสุขสันต์โลกสดใส ไทยยั่งยืน Going green for the future. Going green for the future.
เนื้อเพลงนั้นได้บอกถึงนะคะว่าวิถีในช่วงของประเพณีไหลแพไฟพิธีขอบคุณพืชพันธุ์ธัญญาหารและสายน้ำหน้าตรอนนะคะในวันนี้ท่านได้มาเป็นประธานในพิธีแถลง นายสมนึกจำปาค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังแดงตรอนค่ะ และปลัดบำรุงมากก็มีค่ะ ปลัดนะคะเทศบาลบ้านแจ่มค่ะเรียนเชิญค่ะ
ดีนะครับที่มีโอกาสจำได้แถลงข่าวการจัดงานประเพณี ไหลแพไฟเฉลิมพระเกียรติ และพิธีขอบคุณพืชพันธุ์ธัญญาหารและกัน นะครับความเป็นมานะครับ เริ่มแรกปฐมบรมราช เอ่อ วันบรมราชสมภพนะครับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบรมนาถบพิตรครับในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน นะครับและเป็นการขอบคุณ สายน้ำยังประโยชน์ ความอุดมสมบูรณ์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอตรอนมาโดยตลอด ครับโดย มีการสร้างมีการสร้างพนมนะครับเขามีความสูงได้เขามีความยาวได้น้ำของวัดหาดสองแควนี่เอง เป็นจุดรวมแพทั้งหมดเจ็ดหลัง นะครับมาดูเทคนิคการกลับแพด้วยต่าง ครับฐานทัศนะต่างๆนั้นมีกิจกรรมเฉลิมฉลองปีแรกนั้นนะครับมีพิธีมีพิธีสงฆ์ด้วย แพลำใดนะครับที่ผ่านกระทงสายแล้วมีการ ประดับ
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ งานประเพณีไหลแพไฟเฉลิมพระเกียรติและก็พิธี ขอบคุณพืชพันธุ์ธัญญาหารและสายน้ำนะครับที่มีนโยบายนะมอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับว่า ต้องยกระดับงานประเพณีไหลแพไฟแล้วนะครับไม่อย่าอย่าทำแค่ระดับอำเภอต้องเป็นงานระดับจังหวัดทีมปลาดุกปลากดคังเยอะแยะมากเกิดการท่องเที่ยวชุมชนอยู่แล้วนะครับกระทรวงเลยเลยเห็นว่าน่าจะใช้พื้นที่ ชุมชนคุณธรรมบ้านหาดสองแควเนี่ยซึ่งเป็นจุดจอดแพทั้งเจ็ดลำเนี่ยที่มาแล้วได้เพิ่มศักยภาพนะเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อาหารต้องห้ามพลาดนะครับ คือ กระทรวงได้มอบหมายให้ว่าเราได้ประสานงานและเตรียมไว้แล้ว บริเวณที่เราจอดรถนะในวันงานนะครับ รวมถึงด้านหลังนะรวมถึงในพื้นที่หาดสองแควรวมถึงพื้นที่ตรอนนะครับ พื้นที่อำเภอตรอน แล้วก็พี่น้องเครือข่ายเครือข่ายสภาวัฒนธรรมนะทุกทุกอำเภอในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ได้ร่วมการจัดงาน